สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการเจาะลึกเรื่องราวในนิยายสุดฮิตพันธะหัวใจมังกรนะครับ เราทิ้งท้ายกันไว้ตอนที่ความสัมพันธ์ของมังกรกับรับขวัญเนี่ยเอ่อเหมือนจะเริ่มลงตัวมากขึ้น ก็เพื่อก้ามปูอะนะครับ แต่แล้วก็มีตัวละครมาร์คโผล่เข้ามา
ใช่ค่ะโผล่มาแบบที่ดูจะเป็นก้างชิ้นใหญ่ของมังกรเลยทีเดียว
ใช่เลย
ซึ่งถ้าใครคิดว่าที่ผ่านมามันเข้มข้นแล้วนะคะ ดิฉันบอกเลยว่า ห้า ตอนที่เราจะคุยกันวันนี้ คือเหมือนโยนระเบิดลงกลางวงเลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ จากแค่เรื่องหึงหวงทางอารมณ์ทั่ว ๆ ไป มันจะไปกลายเป็นสถานการณ์ที่เอ่อเดิมพันไว้ชีวิตเลย ซึ่งสถานการณ์แบบนี้แหละค่ะ ที่มันจะลอกเปลือกของตัวละครออกมาให้เราเห็นตัวตนข้างในจริง ๆ ของพวกเขา
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาลุยกันเลยในตอนที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มาดูกันว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตทั้งเรื่องสุขภาพของลูก แล้วก็การถูกลอบยิงเนี่ย มันจะผลักดันตัวละครไปถึงจุดไหน และจะเผยอะไรเกี่ยวกับพวกเขาให้เราเห็นบ้าง เรื่องมันเริ่มเลยนะครับ ด้วยวิกฤตที่ผมว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนกลัวที่สุด
เรื่องลูกป่วย
ใช่ครับ ก้ามปูป่วยหนักอีกแล้ว ไข้สูงปรี๊ดเลย อาเจียนไม่หยุด บรรยากาศตอนนั้นคือตึงเครียดมาก แล้วภาพที่เราเห็นคือมังกรผู้ชายที่ปกติคุมเกมได้ทุกอย่าง พอมาถึงโรงพยาบาล กลับทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
อืม
มันเหมือนโลกของเขาพังลงมาตรงหน้าเลย
ตรงนี้ล่ะค่ะที่ผู้เขียนเขาพลิกบทบาทได้แบบน่าสนใจมากๆ
พลิกยังไงครับ
คือในขณะที่มังกรกำลังแบบเคว้งเลยทำอะไรไม่ถูก คนที่กลายเป็นเสาหลักกลับเป็นรับขวัญค่ะ
อ๋อ
เธอไม่ได้สติแตกเลยนะ แต่กลับนิ่งแล้วก็พร้อมมาก เอกสารประวัติการรักษาของลูกอยู่ในมือพร้อมยื่นให้หมอทันทีเลย
โห เตรียมตัวมาดีมาก
คือมันไม่ใช่แค่การเตรียมตัวที่ดีนะคะ แต่มันบอกเราเลยว่านี่คือชีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องสู้กับสถานการณ์แบบนี้มาคนเดียวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนมันเอ่อกลายเป็นสัญชาตญาณไปแล้ว
จริงด้วยครับ มันคือภาพสะท้อนชีวิตที่ผ่านมาของเธอเลย แล้วพอเราเห็นมังกรมองรับขวัญในโมเมนต์นั้นน่ะ แววตาของเขาเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยเหรอคะ
ครับ มันไม่ใช่แค่ความประทับใจ แต่มันเต็มไปด้วยความนับถืออย่างสุดซึ้งเลยว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆ คนนี้แบกรับทุกอย่างไว้ได้ยังไง
และมันก็เป็นตัวจุดชนวนให้เกิดฉากที่ทรงพลังมากที่สุดฉากหนึ่งเลยนะคะ คือตอนที่มังกรดึงรับขวัญมานั่งบนตัก แล้วกอดเธอไว้แน่น
ฉากนั้นผมจำได้ดีเลย
ๆ มันไม่ใช่การกอดแบบชู้สาว แต่มันคือการหาที่พึ่งทางใจ แล้วคำพูดของเขาที่ว่า ขอบใจนะขวัญ ขอบใจเรื่องที่ไม่เคยยอมแพ้ ประโยคนี้มันบอกทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
มันคือการยอมรับในความแข็งแกร่งของเธอ และยอมรับในความอ่อนแอของตัวเองเป็นครั้งแรก
ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ ที่ความสัมพันธ์ของพวกเขามันลึกซึ้งไปกว่า แค่แรงดึงดูดทางกาย
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นความผูกพันทางใจจริง
แต่แล้วยังไม่ทันไรเลยครับ โลกของมังกรก็โดนโจมตีอีกด้านหนึ่งทันที
ๆ โอ้โห
โทรศัพท์เข้าด่วนเลยว่าตำรวจบุกโรงแรม เขาต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง บริจาคเลือดให้ลูกเสร็จแล้วก็ต้องรีบไปทันทีเลย
เหมือนโดนบีบจากสองทางพร้อมกันเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ทางหนึ่งคือวิกฤตส่วนตัวที่เขาควบคุมอะไรไม่ได้เลย อีกทางคือวิกฤตในโลกธุรกิจที่เขาเป็นราชาอยู่ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้มันทดสอบตัวตนของเขาในคนละแบบกันเลย
พอตัดภาพมาที่โรงแรมนะครับ ทุกอย่างก็โกลาหลไปหมด มังกรมาถึงก็โดนลอบยิงทันที
โห
แรงมาก
เสียงปืนการต่อสู้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมทึ่งคือ reaction ของมังกรนะ
เขาทำยังไงฮะ
แม้ว่าจะเจ็บ แต่สิ่งแรกที่เขาทำคือคุมสถานการณ์ สั่งลูกน้องไม่ต้องตามคนร้ายไป ซึ่งมันมันแปลกมาก
แปลกจริง ๆ ค่ะ ปกติคนแบบนี้น่าจะสั่งให้ตามล่าให้ถึงที่สุด
ใช่ค่ะ
การตัดสินใจของเขาน่าคิดมากเลยค่ะ มันอาจจะบอกใบ้ว่าเขารู้อยู่แล้วหรือเปล่า ว่าใครคือคนบงการ และการไล่ตามไปซึ่งซึ่งหน้าอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด
อ๋อ เป็นไปได้
แต่มันแสดงให้เห็นสัญชาตญาณของนักล่าในตัวเขา ที่แม้จะบาดเจ็บ แต่ก็ยังคิดวางแผน step ต่อไปทันที และสิ่งที่สำคัญกว่าการล้างแค้นในตอนนั้น คือการปกป้องชื่อเสียงของโรงแรม นี่คือตัวตนของนักธุรกิจที่เยือกเย็นของเขาเลย และที่ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกนะครับ คือคนที่เข้ามาช่วยเคลียร์สถานการณ์กับตำรวจก่อนที่มังกรจะมาถึง คือมาร์ค
มาร์กเหรอคะ คู่แข่งหัวใจเน่ะเหรอ
ใช่ครับ คู่แข่งหัวใจของเขานี่แหละ กลายเป็นว่ามังกรต้องพึ่งพาคนที่เขาไม่อยากเจอหน้าที่สุด ในสถานการณ์ที่คับขันที่สุด
โอ้โห มันทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละครซับซ้อนขึ้นไปอีกเยอะเลยนะคะ หนึ่งคือมันทลายกำแพงอีโก้ของมังกรลง สอง คือมันทำให้เราเห็นว่ามาร์คไม่ใช่แค่ผู้ชายหล่อรวยที่มาจีบนางเอก แต่เขามีความสามารถจริงๆ
มี connection ด้วย
ใช่ค่ะ และ สาม มันยังแอบเปิดปมความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างมาร์คกับเจเจผู้ช่วยของมังกรด้วย ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเหมือนการวางหมากของผู้เขียนไว้สำหรับเรื่องราวในอนาคตเลย
เอาละครับ หลังจากความวุ่นวายทั้งที่โรงพยาบาลและโรงแรมจบลง เรื่องก็พาเรากลับมาสู่บรรยากาศที่เงียบสงบแต่ แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดทางอารมณ์ในห้องพักฟื้นของมังกร
อืม
ผมว่าผู้เขียนทำได้เก่งมากเลยนะ ในการใช้เทคนิคเรื่องของจังหวะและความต่าง คือก่อนหน้านี้ทุกอย่างมันเร็วและดังไปหมด
ใช่ค่ะ แต่พอมาถึงฉากนี้ทุกอย่างกลับช้าลง มีแค่คนสองคนในห้อง
ใช่เลย
ใช่ค่ะ การบีบสเกลเรื่องให้เล็กลงแบบนี้ มันทำให้ทุกคำพูดทุกการกระทำมีความหมายมากขึ้น และคำถามแรกที่มังกรถามหลังจากฟื้น ไม่ใช่เรื่องโรงแรม ไม่ใช่เรื่องคนร้าย แต่คือลูกเป็นยังไงบ้าง
อืม ความคิดแรกของเขาคือลูกชาย
นี่ไม่ใช่แค่ลำดับความสำคัญเปลี่ยนไปนะคะสำหรับคนอย่างมังกรที่ตัวตนของเขาสร้างขึ้นมาจากการควบคุมทุกสิ่ง การมีลูกคือการนำสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ที่สุดเข้ามาในชีวิตคำถามนี้มันคือการยอมรับว่าตอนนี้มีบางสิ่งที่มีอำนาจเหนือเขาโดยสมบูรณ์แล้ว
มันเหมือนเป็นรอยร้าวแรกบนเกราะที่เขาใส่มาตลอดชีวิตเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วมันก็นำไปสู่คำขอที่ผมว่าทำลายกำแพงทุกอย่างลงอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้สั่ง ไม่ได้บังคับเหมือนที่ผ่านผ่านมา แต่เขากลับพูดเบาๆว่า เจ็บแผลจูบผมหน่อยสิ
โห ประโยคนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ มันคือการเปลือยความอ่อนแอของตัวเองออกมาอย่างหมดจดเลย
จริงครับ
จูบที่เกิดขึ้นตามมาจึงไม่ใช่แค่การปลอบใจ แต่มันคือการยืนยันความรู้สึกที่ทั้งคู่มีให้กันโดยที่ไม่ต้องมีคำพูดอะไรมาอธิบายอีกแล้ว เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาใกล้ชิดกันมากที่สุดจริง
ใช่ครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมแทบบ้าเลยตอนที่อ่านบทถัดไป
ๆ เพราะ
ง่ายเลย
เพราะหลังจากโมเมนต์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดทุกอย่างเหมือนจะดีขึ้นแล้ว ก้ามปูอาการดีขึ้นตัวเองก็ปลอดภัย แต่จู่ๆมังกรกลับผลักไสรับขวัญออกไปอย่างเย็นชาที่สุด
อ้าว
บอกว่าเตรียมเอกสารให้ไปอเมริกาได้แล้วตามที่เธอเคยต้องการ คือมันเหมือนโดนตบหน้าอย่างแรงเลยอะไรกันเนี่ย
ฮะ ดิฉันเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ มันคือการกระทำที่ขัดแย้งกับทุกอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างสิ้นเชิงเลย คำถามคือทำไม
ใช่ ทำไม
ถ้าเรามองผิวเผินอาจจะคิดว่าเขาทำเพื่อปกป้องเธอ เพราะเพิ่งมีเหตุลอบยิง เขาอาจจะกลัวว่าอันตรายรอบตัวจะไปถึงเธอและลูก แต่ดิฉันอยากจะชวนมองลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งฮะ
ยังไงคะ
ดิฉันว่ามันอาจจะไม่ใช่การผลักไสเพื่อปกป้องเธอ แต่มันคือการทำลายตัวเองครั้งใหญ่
ทำลายตัวเอง ลองคิดดูนะคะ ตลอดสองวันที่ผ่านมา มังกรเจอแต่ความรู้สึกที่เขาเกลียดที่สุด ความอ่อนแอ ความช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ การต้องพึ่งพาคนอื่น
การถูกยิง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับว่าเขาต้องการรับขวัญ ความเปราะบางทั้งหมดนี้มันน่ากลัวสำหรับเขามาก บางทีการผลักเธอออกไป มันไม่ใช่การผลักรับขวัญ แต่เป็นการผลักตัวเองเวอร์ชันที่อ่อนแอที่เพิ่งเกิดขึ้นให้ออกไปจากชีวิต เขาอาจจะทนไม่ได้ที่ต้องเห็นตัวเองในสภาพนั้น
โห มุมนี้น่าสนใจมาก คือเขาไม่ได้ปฏิเสธความรักของเธอ แต่เขากำลังปฏิเสธความอ่อนแอของตัวเองที่มาพร้อมกับความรักนั้น
ถูกต้องค่ะ
คำพูดสุดท้ายของเขาที่ว่า เราคงไม่เจอกันอีกนาน มันเลยเย็นชาขนาดนั้น เพราะมันคือการพยายามสร้างกำแพงกลับขึ้นมาใหม่ให้เร็วที่สุด
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการบอกรักที่อนารีและทำร้ายจิตใจที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย
และในขณะที่ความสัมพันธ์ของคู่หลักกำลังพังทลายลงนะครับ ผู้เขียนก็ฉลาดมากที่ตัดภาพไปปูเรื่องราวของอีกคู่หนึ่งที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น นั่นคือมาร์คกับเจเจ
ซึ่งคู่นี้เป็นเหมือนขั้วตรงข้ามของมังกรกับรับขวัญเลยนะคะ
ตรงข้ามยังไงครับ
ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เริ่มจากดราม่าหนักๆ แต่เริ่มจากบทสนทนาที่เฉียบคม การหยอกล้อที่ดูเหมือนจะกวนๆของมาร์ค แต่จริงๆ แล้วมันไปเขย่าอะไรบางอย่างในใจของเจเจ ผู้หญิงที่ดูนิ่งๆ แต่จริงๆ แล้วฉลาดและทันคน
มันเป็นการเพิ่มมิติให้เรื่องราวทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เห็นว่าความรักมันมีหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นต้องผ่านความเป็นความตายเสมอไป การปูพื้นของคู่นี้มันเหมือนเป็นลมเย็นๆที่พัดเข้ามาหลังจากพายุลูกใหญ่ของคู่หลักผ่านไป
ใช่ค่ะ มันทำให้โลกของนิยายเรื่องนี้กลมขึ้นและน่าติดตามมากขึ้นไปอีก
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เราได้เห็นมังกรที่ถูกบีบจนต้องเผยความอ่อนแอที่สุดออกมา แล้วเขาก็เลือกที่จะทำลายช่วงเวลาที่ใกล้ชิดที่สุดด้วยมือของตัวเอง
อืม
ในขณะที่อีกมุมหนึ่งความสัมพันธ์ใหม่ที่ดูจะสดใสกว่ากำลังก่อตัวขึ้น
ดิฉันว่าคำถามสำคัญที่เรื่องทิ้งไว้ให้เรา ไม่ใช่ว่ามังกรจะทำยังไงต่อไป เพื่อปกป้องรับขวัญจากคนร้ายนะคะ
อ๋อ
แต่มันเป็นคำถามที่ลึกกว่านั้นน่ะคือเขาจะเอาชนะศัตรูในใจของตัวเองได้ยังไงต่างหาก
ศัตรูในใจ
ค่ะ การผลักเธอออกไป มันอาจจะเป็นการกระทำที่ดูเหมือนปกป้อง แต่จริง ๆ แล้วมันคือการปฏิเสธส่วนหนึ่งของตัวเองที่เขายอมรับไม่ได้ การเดินทางของมังกรหลังจากนี้ มันไม่ใช่แค่การสู้กับคนข้างนอก แต่คือการต่อสู้เพื่อที่จะยอมรับและรักตัวเองในเวอร์ชันที่ต้องการคนอื่นให้ได้ ซึ่งนั่นน่ะอาจจะเป็นสงครามที่ยากที่สุดในชีวิตของเขาก็ได้ค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ ครับ แล้วผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังการกระทำของมังกร ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ก็ไปหาอ่านนิยายพันธะหัวใจมังกรฉบับเต็มกันได้เลยที่แอปพลิเคชัน เมบ นะครับ และถ้าชอบการเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe like และ share เพื่อให้คนอื่นๆ ได้มาร่วมวงสนทนากับเรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ